ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ฟาร์มบอสอีกคลิปหนึ่งนะครับก็คือเมือง Boulder City นะครับผมเมืองน้ำท่วมนั่นเองนะตรงนี้นะครับ คลิปนี้นะแล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นเมือง Airport นะครับ Airport แล้วก็ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นเมืองนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ยังไม่มีตัวอยู่ที่นู่นเลย <laughs> นะเพราะว่าตัวมันอยู่ครบแล้วไง5เมือง นะครับเมืองนี้ไปแล้วนอร์ลาดไปแล้วเมืองนี้ไปแล้วแล้วก็มาต่อที่เมืองนี้ครับ ก็คงต้องคลิปหน้าก็คงต้องเอาตัวเนี้ยวิ่งไปตรงนี้ครับนะแล้วก็มีตัวหนึ่งรออยู่ที่ Airport อยู่แล้วรอทำคลิปเลย <laughs> นะครับอ่ะมาดูกันว่า Boulder เมือง Boulder จะให้อะไรกับเราในคลิปนี้นะครับจะได้สกากี่กระบอกจะได้ยิงบอสกี่ตัวนะครับซึ่งกระสุนเตรียมไว้ไม่เยอะนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะต้องกลับเซิร์ฟด้วยกระสุนเตรียมไว้เยอะเพราะว่าผมเข้าไปเล่นเซิร์ฟbeginner no PK นะครับแล้วมีบอสให้ยิงเฉยนะแล้วเอา M16 ไปยิงด้วยประเด็นนะอ่ะโอเคไปทุกคนบอสจะให้อะไรกับเราในคลิปนี้ ผู้คนน้อยมากอะเนี่ยดูดิ ตี 5แล้วทุกคนเนี่ยนอนไม่หลับครับทำคลิปแม่งเลย <laughs> อ่ะมาดูกันเซิร์ฟแรกจะมีบอสให้เรายิงไหมผมยิงบอสไปตัวเดียวเนี่ย ลดไป 45% เลยเหรอ เกือบพัง M16 เพิ่งยิงบอสไปตัวเดียวทุกคน มึงลดเยอะจังวะเนี่ยเมืองนี้มีที่ซ่อมเปล่าวะมีที่ซ่อมปืนเปล่าวะผมจำไม่ได้วะ อ๋อดูเหมือนจะไม่มีบอสด้วยซ้ำนะเนี่ยเงียบเลยว่ะทุกคนไม่มีจริงๆด้วย โอเคเซิร์ฟนี้มี เข้าใหม่ตั้ง3เซิร์ฟ4เซิร์ฟเซิร์ฟที่4มีพอดี มาตัวแรกของวัน ไม่ใช่ดิตัวแรกของคลิป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปยิงอะไรวะน่ะ ไม่กล้าหกแต่ตอนนี้กลัวมันพังเหลือ 55% เอง เฮ้ยไม่พอเหรอ โอเค เฮ้ยอะไรวะ อ๋อสกาจริงๆด้วยแต่แม่งของมาช้าเกินของมาช้าเพราะไอ้นี่นะครับไม่ใช่อะไรโน้ตบุ๊กผมสเปคมันไม่แรงนะครับไม่ใช่คอมนะครับเป็นโน้ตบุ๊กเดี๋ยววิ่งไปดูข้างบนนู้นดีกว่าเผื่อมีที่ซ่อม ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้เล่นงานไม่ได้เล่นนานไง จำอะไรไม่ได้เลยตัวแรกก็ให้สกามาเลยครับผม เดี๋ยวสลับยิงกับสกาก็ได้ครับ ใช้แบบไม่ต้องให้มันพังอ่ะเฮ้ยมีกล่อง drop ด้วยเหรอข้างใน ไม่อยากจะรู้มาก่อนไม่เคยวิ่งขึ้นมา ได้อะไรอ่ะ จะบอกนะว่าได้ยาเมื่อกี้ ได้ยาเหรอ เชี่ยมากนะ เฮ้ย โอเค มีอีก เซิร์ฟนี้ก็มีครับท่านผู้ชม จัดไป มา จะได้สกาอีกกระบอกหนึ่งหรือเปล่า ดอกไปให้หมดพวกเนี้ย เอา ใส่กาไปแดกไปน้อง ต่อด้วยสกา ล้มไปดิ ของ drop ช้านะครับ โทษทีครับ คอมไม่ได้แรง โอเค เงิน เวลาตั้งนาน 1,600 ปะเนี่ย 1,500 เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนู้นอีกทีหนึ่งด้วยแล้วกัน เผื่อมีกล่องให้เก็บอีกนะครับ ไม่อยากจะรู้นะว่าตรงนั้นมีกล่องด้วยอะ เพิ่งเจอครั้งแรกนี่แหละ ว่าไม่ค่อยได้ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยววิ่งไปดูสักแป๊บหนึ่งเสียเวลานิดเดียว เรารู้จุดแล้วว่าตรงไหนมีกล่องแล้วก็วิ่งไปเก็บเลยครับ วิ่งไปดู วิ่งไปเช็คดูก่อนนะครับ เสียดายถ้าไม่ได้เข้าไป เผื่อมันมีหรือเปล่า ไม่มีครับผม โอเค ไป เปลี่ยนเซิร์ฟครับทุกคน อุ้ย มีรถด้วย มีรถให้เก็บ มีรถให้กลับ safe ด้วยทุกคน เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟอะไรวะเนี่ย เซิร์ฟ 47 เดี๋ยวยิงบอสเสร็จแล้วค่อยกลับแล้วกัน ไปเปลี่ยนปืนพอดีเลย เดี๋ยวสกากับ M16 พัง <laughs> ปืนทำเงินครับ ปืนทำเงิน ปืนทำ สกากับ M16 นี่ปืนทำเงินเลยนะ <laughs> จะมีไหมนะเซิร์ฟนี้ ดูเหมือนจะไม่มีว่ะ เงียบกริบ อุ้ย มี ทางสะดวก ทางสะดวก เนี่ย มาแล้วเสียงคำราม 3 2 วิ่ง เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยบอส เอ๊ะ ตามมา กูยืนซะไกลเลย ไม่น่ายิงเร็วเลย โอเค น่าจะมาใกล้ๆว่ะเนาะ ไซก้านไม่โดนนะเนี่ย ไกลเนี่ย โอ้โห ช้าไม่ช้าก็ดูดิ ปืนในมือยังไม่ขึ้นเลยทุกคน โอ้โห ลูกกระจายมาก มันไกลอะ เอ้ย3แม็กแล้วนะ สกากู3แม็กแล้วนะ โอเค ตุย ของ drop ช้าเหมือนเดิมครับ โอเค เงิน แบบนี้อเล็กไม่ปลื้ม <laughs> อเล็กมันไม่ปลื้มฮะ แบบเนี้ย ได้ 1,400 โอ้โห น้อยกว่าตาเมื่อกี้อีก หรือว่าเราจะกลับ safe ก่อนทุกคน เอาไงดี กลับ safe ก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะได้เปลี่ยนปืนมาลงด้วยนะ เสียดายถ้า2ปืนนี้แตกไป พอดีเลยมีรถให้กลับ เดี๋ยวไปเอา ปืนอื่นมายิงแล้วกัน safe ไหนใกล้สุดวะเนี่ย safe นี้หรอ แต่มันต้องอ้อมเขาไปอะดิ ไป safe บนเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค มาถึง safe แล้ว ซ่อมปืนก่อนเลยอันดับแรก ซ่อมปืนก่อนเลย เอาปืนอะไรไปยิงดีวะทุกคน ปืน64นัดน่าจะมีอยู่นะ น่าจะไม่ผิด น่าจะมีแม็กเยอะอยู่เหมือนกัน อ๋อ นี่ไง 15 แม็ก จัดไป น่าจะพอนะ 15 แม็ก น่าจะยิงได้หลายตัวอยู่นะ ตัวหนึ่งก็น่าจะใช้ประมาณ2แม็กต่อตัว น่าจะได้เยอะอยู่ น่าจะได้ 5-6 ตัวอยู่นะครับ ไป ยิงบอสต่อครับทุกคน ขับกลับที่เดิมก่อน แล้วก็ค่อยย้ายเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่รู้ไอ้ที่ซ่อมปืนอะ ไอ้เมือง บาวเดอร์เนี่ย เมืองน้ำท่วมเนี่ย เมืองเนี้ย เมืองที่ผมอยู่ยิงบอสเนี่ย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ มาดูกันกระเป๋าว่างเลยรอบนี้ น่าจะอีกนาน จบคลิปก็ไม่ได้กลับอะ safe zone อะ <laughs> นะครับ ดูทรงวันนี้ มาดูกันว่าเซิร์ฟนี้จะมีให้เรายิงหรือเปล่า สำหรับไอ้หน้าฟ้า ไอ้ตัวฟ้า เอ้ย มีเว้ย เป็นบุญของเราจริงๆ โอเค แม็กเยอะ แม็กพี่รอบเนี้ย พี่เตรียมมาเยอะ แม็กตายวะเนี่ย 120 128 นัดแล้ว 120 นัดแล้ว เอ้ย 3 แม็กไม่ตายครับ ตัวนี้ไม่มี skill นะครับ skill ยังไม่เต็มนะ ได้แค่ช่อง2ช่องนะครับ เรียบร้อย ได้อะไรเอ่ย เงินอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมฮะ 1,400 โอ้โห น้อยลงเรื่อยๆว่ะ G36 มึงไม่มาตั้งแต่เมื่อกี้วะ กลัวแม็กไปเก็บแล้วเพิ่งมา ไอชิบหาย ข้อดีของการฟาร์มตอนเช้าๆเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งนะ ช่วงประมาณตีห้ากว่าๆจะ6โมงเนี่ยนะครับ ตีห้าหกโมงอะไรเงี้ย มันดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องย้ายเซิร์ฟแบบบ่อยๆอ่ะ เนี่ยอย่างที่ผม ย้ายเซิร์ฟแบบเมื่อกี้อะแทบจะติดต่อกันเลยนะ แทบจะไม่มีเซิร์ฟไหนที่ไม่มีบอสเลยเนี่ย มันอยู่ตรงนั้น มันเดินเข้าไปแล้ว โอเค ต่อ ลุย มันติดเสาปะเนี่ย เฮ้ยแต่นี้ก็จะพังเหมือนกันว่ะ โอเคไม่ได้กลับ safe โอ้โหเงินอีกแล้ว ไม่ได้กลับ safe เพราะกระสุนจะหมดนะ จะได้กลับ safe 1,500 จะได้กลับ safe เพราะปืนจะพังแต่วิ่งหาของแป๊บหนึ่งครับก่อนออก candy ไม่รู้ว่าจะยิงได้อีกกี่ตัวนะน่าจะได้อีกประมาณ 3-4 ตัวอยู่นะแม็กเหลือ9แม็กครับตอนนี้ ไม่แน่ใจน่าจะประมาณ 3-4 ตัวนะครับทุกคนก็ปืนพวกนี้น่าจะช่วยได้นิดนึง3กระบอกนี้ แต่ว่ามันก็จะพังแล้วนะ 39% อ่ะมาดูเซิร์ฟนี้จะมีให้เรายิงอีกไหมเหมือนจะไม่มีครับเซิร์ฟนี้ทุกคนเงียบกิ๊บเลย เฮ้ยเซิร์ฟนี้มีครับ เหมือนได้ยินเสียงคำรามแว่วๆเมื่อกี้ เอ้ยไม่หยุดไกลจังวะ ปืนยิงไม่ใช่ปืนยิงระยะไกลอยู่โอ้โห เอา P90 ไปแดกก่อนเลยไป ต่อด้วย RPK 74 ยิงโดนไหมเนี่ย ปืนดีดมาก ปืนนี้พังแล้วเนี่ย โอเคตุย อะไรเอ่ยสกาโอเค2กระบอกแล้วครับผมคลิปนี้ ทีเด็ดไหมล่ะทีเด็ดไหมล่ะเอาเรื่อง มันวิ่งเร็วมากอะ แป๊บเดียวถึงเราแล้วอะ เอ้ยอย่าเลยอย่าเลยดิ เอาปืนอื่นก่อนดีกว่าจะพังแล้วจะยิงได้ถึง2ตัวไหมเนี่ย เนี่ยผมชอบปืนนี้มากเลยทุกคนมันนิ่งมาก MP5 ปืน MP5 คือแบบโคตรนิ่งอะ ไม่ดีดไม่อะไรเลยอะ ดูดิดูขีดปืนดิรถโคตรเร็วอ่ะโอ้โหจะพังแล้วน่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะครับอุ้ยสกา3กระบอกครับผม2กระบอกติดต่อกันเลยครับมีเว้นเงินไป 3-4 ตัวนะ โอเคสกามาอีก1ครับอุ้ยแม็กเหลืออีกตั้ง6แม็กเลยนะเนี่ยน่าจะได้อีก2ตัวเลยนะทุกคนเนี่ย อันนี้เหลืออีก36นัดน่าจะได้2ตัวนะ เหลืออีกตั้ง6แม็กอ่ะเพราะว่าแม็กหนึ่งมันใช้ประมาณ3เอ้ยไม่ใช่ดิตัวหนึ่งมันใช้ยิงประมาณ3แม็กอ่ะ แต่ว่าปืนจะพัง เหลืออีก 15% น่าจะพังอุ้ยมันจะยิงบอสตายไหมเนี่ย เมื่อกี้39เลยนะ มันหายไป20กว่าเลยนะ มันจะรอดไหมเนี่ยทุกคน ต้องวิ่งหาปืนสักแป๊บมั้งเนี่ยผมว่า โอเคไม่มีครับเซิร์ฟนี้ ผมโดนแต่เสานะเนี่ย โอเคมาดูกันว่าจะตายไหม บอสจะตายก่อนหรือว่าจะพังนะครับท่านผู้ชม โอ้มันอยู่ตรงเสาพอดีว่ะ ปืนพังก่อนเชื่อไหม เรียบร้อย บุญมีแต่กำบัง <laughs> หมดครับไม่มีปืนเหลือกระสุนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาเก็บของนะทุกคนผมว่าไม่ไหวว่ะ เหี้ยผิดคาด <laughs> ผิดคาดจริง อ่ะศพกู กองไว้ตรงนี้แหละของอ่ะ ขอยิงมึงก่อน ตัวสุดท้าย ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าจะเตรียมตัวไป ฝึกงานแล้ว ฝึกงาน8โมงแล้วตอนนี้จะ7โมงแล้วนะครับต้องไปเตรียมตัวไปอาบน้ำก่อน ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ของคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ด้วย มันผิดคาด มันผิดคาดมากๆปืนพังซะงั้น <laughs> จะบอกนะว่า P905 Max นี่ไม่พออีกพออยู่มั้ง200นัดอะถ้าไม่พอนี่กู เหวอแดกอีกรอบนะเนี่ย <laughs> ถ้าไม่พอนี่เหวอแดกอีกรอบนะทุกคนเนี่ย ชิบหายเลยนะไม่จบไม่สิ้นนะโอเค มา200นัด ไม่พอไม่รู้จะพูดไง โอเค มันนี่ยิงตั้งนาน 1,500 โอ้ได้โคตรน้อยรีบ วิ่งกลับไปเก็บของครับ เดี๋ยวหายไม่ใช่อะไรก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้สกามา3กระบอกเนาะแล้วก็เงินดอนอีกเท่าไหร่5ตัวหรือ6ตัวที่ได้เงินดอน ยิงไปกี่ตัววะเนี่ยวันเนี้ย ไม่ได้นับเลยโอเคครบ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับล่าบอสมันๆไม่รู้ว่ายิงไปกี่ตัวนะสำหรับคลิปนี้ปืนพังทำเราซวยคาดครับผิดคาด โอเค สรุปก็สกา3กระบอกนะครับอุ้ย แล้วก็เงินดอนอีกเท่าไหร่อ่ะเงินดอนน่าจะประมาณ5-6ตัวเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมไม่ได้นับลืมเลยโอเคทุกคนฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมไปทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆฝันดีฮะไม่ใช่ฝันดี ตื่นไปเรียนไปทำงานได้แล้ว <laughs> ไปเจอกันคลิปหน้าครับ